พ่องามก็สิพ่อบ่รอดตะไคร้ตีสนุกก็เลยว่าเดี๋ยวไปลงไปปล่อยไว้สา ไปว่าสิเรียก ลงสองรอบน้ำ สูตรเล่นลงมือหั่นแล้วให้ตอนพอดีขั้นไม่ไม่ตู้
<laughs> นี่มันจังเปื่อยเร็วเนาะ
เมียนเมียนเส้นหน่อยขนาดมันยังเปื่อยเร็ว ใส่น้ำแล้ว
กิน
โอ้ยขุนเอเต้
โอ้
อืม
อายวันๆเลย
ต้มแซ่บๆตอนแรกอันนี้ก็แม่นต้มแห้งครับเจียวขมๆเจียวเพียวขมๆ สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับวันนี้ ช่วงว่างช่วงเที่ยงเที่ยงฝนตกพี่น้องเอ้ยอ่อนห่อนเอาคักเลย ตกก็ตกบ่โดนดอก ก็เดี๋ยวเช้าก็เลยรีวิวพี่น้องบัดเฮาได้เบิ่งว่าฝนตก ก็ยังดีนะครับถึงบ่แห้งก็พอได้ซุ่มได้ พ่อเขาอยู่น้ำโน่นๆบ่แห้งบ่เหี่ยวตายวัยรุ่นนั่นสูบน้ำออกจากโอ่ง เอาปลาดุกมาปล่อยไว้แล้ววันนี้ก็เลยว่า เสียวไปลงใส่กระชังเลี้ยงอยู่อั่น สาพุ่นล่ะสาริมน้ำ เฮ็ดกระชังไว้หั่นก็เลยว่ามันสิได้บ่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็สิได้ใหญ่เร็วแหม ก็เลย สู่บอกเบิ่งว่ามันสิโตใหญ่ส่ำใดมันสิหึสิรอดตะไคร่ซะก็บ่ฮู้แต่ว่าก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งอยู่ในโอ่งนี่อยู่เฮ็ดปล่อยไว้สองโอ่งครับ อยู่สามร้อยกว่าตัว ก็บ่ได้นับแล้วว่าแต่ละโอ่งลงเท่าใดเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งในโอ่งนี่ครับ เดี๋ยวหมู่ไปรุ่นปล่อยไว้ครับ ก็ถือว่าก็ตัวใหญ่เติบอยู่ มันก็สิ พ่องามก็สิพ่อบ่รอดตะไคร้ตีสนุกก็เลยว่าเดี๋ยวไปลงไปปล่อยไว้สา พุ่นล่ะกระชังกลางทงเฮาพุ่นล่ะ เดี๋ยวไปรุ่นสูบน้ำออกจากข้าวกัน
จ้าหวัดดีจ้า โอ้ยกระเทิงพญรุ่นอันเอาน้ำออกจากโอ่งบัดนี้แม่ตู้ว่าสิมาเฮ็ดเดี๋ยวแนวอยู่แนวกิน
เห็นได้กินถ่าปะนะ
เลยบ่ได้ถ่าดอกมา
อืม
มาเฮ็ดนำกันล่ะคือบัดนี้
แม่น
นี่ล่ะเคียงใน
น้ำมันก็ดีบกได้ไหมตู้น้ำก็ดีบกอัน
บกไป
บกแล้ว
ไปดังไฟอันหม้อข่อยฟดแล้วเด้นั่น
อืมอันนั้นอันนี้ไปล้างกันไป
โอ้น้ำเดือดคักแล้ว
เอาลงมันตัว
ว่างกันฝนตกก็เลยได้ ฝนตกก็เลยได้เอามาดังอยู่ในห่ม ล้างสะอาดแล้ว ลงไป
โอ้ บนแค่หน่อยๆตัวนี้
อันนี้ก็อัน
ปากน้ำ
ปากน้ำ
เนี่ยยำกรุบกรุบดีดีตัว
ปากน้ำ
คือพ่อตอนไปเก็บเห็ดนี่โบ้คักอยู่
นี่ก็ปากน้ำลงไปต้มให้มันตึงก่อน
ยังข่อยหั่นเนาะ
แม่น
พอดีแล้วมีตู้เขาต้มไว้นี่แล้วเอาน้ำเพิ่มเติมไว้แล้วไปข่อยพาไปเอาปลาลงไปปล่อยก่อน
บ่ได้เติมได้งุ้มเลย
เตี้ยเอางุ้มกันปิดไว้กันเถอะ
หายอยู่ ตั้งหม้อแนวกินไว้แล้วบัดนี้มาเฮ็ดเวียกต่อ
นั่นนี่
มาเอาปลาไปปล่อย
อุปกรณ์
ไปคอยลงเนี่ยล่ะ ลงแห้งเด้อลงโอ่งทำกันกับลงสางกอกเด้
โอ้ใส่ ฮะ นั่นเจ้าเถาคู่
คอยลงเด้อเฒ่าอย่าเฮ็ดโดดแห้งค่อยๆค่อยๆ
โอ้ก็โอ้โหสูงอยู่ตรงนี้
ก็บ่สูงอยู่
ยึบยึบเดี๋ยวคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอาให้เดี๋ยวข่อยเอาให้ เดี๋ยวข่อยเอาให้
พ่อจูวิทย์จุดถึงนี่พี่น้องเอ้ย
เอา เดี๋ยวไล่เกียร์เอาปลาก่อนจัง
แค่กระเบื้องตัวปลาน้ำกัน
จังถ้าเบิ่งตอนเอาเอาปลาขึ้นมาแต่ว่าแม่ตู้ หดบ่ได้สิพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งว่าเรานั่งเฮ็ดโตแล้วบ่ วิดอยู่แม่นบ่วิดอยู่ดอกอ้วนแน่อยู่องค์ก็ได้ เห็นแต่แต่เราคอยเจือยบ่ เจือน้ำน้ำหรอแม่นบ่
เยี่ยน้ำออกก่อน
โอ้เจือน้ำออกก่อน ไปรุ่นเจือน้ำออกก่อนเขาถือฝนก็ซื่นขึ้น เดี๋ยวอมทอมอยู่ เดี๋ยวไป
เหมือนแล้วองค์
อืมตั้งลงมา พาพี่พาน้องเบิ่ง
ลำปีปีอยู่ตอนนี้คนก็ได้
อย่างสีดำจังสีตัว โอ้ยเท่พี่น้องเบิ่งกันนะว่าหันเท่ง อืม
ย่ามนั่นก็สิเอาลงไปแล้วสิไปแยกตัวตัวนี้ไงสิแยกออกไปเฮ็ดเป็นเป็นห้องเอาเมตู้
มา
เดี๋ยวลงองค์นี่ก่อนเถอะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวบ่ใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
ลงที่สอง เอาลงไปเท่า องค์รุ่นนี้บ่สูงปานใดเนาะคือรุ่นเก่าบ่เนาะ
แม่น
หมดไป
หมดแล้ว
เอาเท่าลงมา
การก็ทำพี่น้องเอ้ยฮ้อนครับ
ฮ้อน <laughs> ก็บ่ฮ้อนสิไปไสเนาะซ้ำเขาทำตัวเขาองค์อะมาเอาเด้มา
เฮียแตกแยงใจน้องเถาลงไปก่อนมันเฮีย ที่หก ตัวดำปีปีอยู่
น้องไปจังซี่ล่ะปลาดุกเนาะ
เดี๋ยวจะไปแปลงโฉมมัน
ไปถือน้ำมันสามันก็ขาวออกนั่นน่ะเท่า
แม่น ฟาดนี่หลายกว่าเด้ โอ้ไปเอาปลาควนไหนสิจังอยู่เด่น
ไว้
ปีนึงก็แอดมินก็ว่ามันได้คักกว่านี้ได้เหรอ เนาะ
จังเลย
นี่ครับไงของเจ๊เอง ไปต่อพี่ปล่อยมันตายก่อน
ผู้เฒ่าเร็ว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  ไปย่านมันนั่นเหย้าไหม
กำมังไงมันหนัก
ที่มันเปลี่ยนนั่นนั่น
ตู้กระแทกบ่ได้ใส่เอวบ่ได้ก็เลยใส่กำมังเอามาเอามา
ไปกัน
ฮะ
ไปลอดเข้าไปใต้ โดมเฮานี่ล่ะ โดมก็ยังว่าท่านได้อัน ปลูกอันใดอยู่เด้อ เสียหญ้าออกแปลนเท่านึงแล้ว ก็ว่าท่านได้ปลูก เอาไปเพิ่นเอาลง
ข่อยว่าสิเรียกมันบ่เรียกตรงนี้ตู้พ่อกระเทือน
เดี๋ยวเอาลงจากล็อกล่ะ
สีลงสองล็อก
สองล็อก
เออ โอ้ยเพิ่นหาวน้ำ รู้สึกว่านอกน้ำเด้อ
ถึกน้ำสาแล้วก็สิโตขาวเด้เนาะ
แม่น
มันบ่นอกน้ำดอกที่มัน
เบิ่ง แต่ว่าที่แรกเขาว่ามันเป็นปลารัสเซีย บิ๊กอุยแล้วคันบิ๊กอุยมันสิไล่โอ้คันรัสเซียมันสิไล่เนาะ
อืม เอาบัดนี้เจ้าสิเอาใส่ทางพุ่นที่อีกอันหนึ่ง
อือ
แม่นบ่
เดี๋ยวน้อยก็เถอะ
ฮะ บัดนี้ เราแบ่งแบ่งใส่สองหลอก นี่บัดนี้สำบายใจเป็นหยังเนาะเจ้าเนาะ ได้ปล่อยปลาไว้น้ำหลายเหรอ
แม่นมันสิบ่ได้ แตะกี้เลี้ยงกบอยู่ เลี้ยงกบก็ เบิดแล้วล่ะพี่น้องเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ถือว่าเป็น เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียง
แม่นเพราะว่ามีกบมีปลามีไก่ แล้วก็ พอได้อยู่ได้กิน
บ่บ่เลี้ยงแต่เป็ดเพราะไว้กาแฟมันย้าน
แม่น
<laughs>
พอได้อยู่ได้กินไปนี่ละ
เออ
แขกไปไทยมากอะ พอได้อยู่ได้กินมื้อนึงก็ เอฟ ซี มาจากทางภาคไอ้ภาคเหนือเนาะแต่ว่าเพิ่น มี แฟนเพิ่นอยู่ หนองบัวลำภูเพิ่นก็มาแวะอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นไปอยู่เกาหลีมา
เพิ่น
เก้าปีสิบปีเพิ่นคิดฮอด
เพิ่นเบิ่งให้แต่โดนโดนพู้นเนาะเพิ่นว่า
แม่นเบิ่งให้ตั้งแต่พู้นตั้งแต่ใหม่ๆว่าซั่นเลาว่า ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา
ขอบคุณแฟนคลับซุหม้องซุบ่อนนั่นล่ะ
ไป แม่น ยามนั้นเพิ่นรู้ก็สิเอาอั่น บ่น่าสิโดดออกดอกก็ต้องเบิ่งเรื่อยเพราะว่าเอาหัวอาหารมาให้กินซุแลง แล้วก็สิยามนั้นจั่งสิเอาสังสีมาปิดกันถ้ามันแดดร้อนเกินไป
ปลาเฒ่าให้นี่เฮา
ปิดไว้ ไป
เอาหัวยังไข่ไปพร้อมแหน่เด้อ
โอ้
ผู้ใดมาจ่อแล้วบุ เอาเอาจั่งใดก็บ่หมดดอกมันได้แพร่แล้วเนาะ
แม่น
เอาหัวงามๆเด้อเฒ่า
โอ้มันสิเอาได้บ่ล่ะมีตู้
เอาหัวต้องออกเออจั่งซั้นล่ะ ค่อยค่อยค่อยนั่นเออนั่นเด้ นั่นสองหัวพอ
สองหัวก็หอมมาได้
ไปให้ หัวยังไข่ก็งามอยู่จ้ะ บ่ได้อยู่ได้กินเอาเฒ่าให้ในเฮาสองหัวก็พอ
ไว้ก็พอบ่ได้ซื้อเขา
อืม เบิ่งกันน่ะเฒ่าหม้อเฮาอะ เป็นไดน้ำบกบ่
โอ้ปวดลวงลวงไม่ตู้เลย
อืมบ่บก น้ำเหลืออยู่แต่ว่ามันหยังล่ะเซาเงาขึ้นน่ะ
ฮึ
<laughs> เพราะว่าเป็นจั่งซั้นหดเข้าเด้เนาะ
โอ้เมตู้เสียงฝนฟ้าอึบบึ้มอยู่
เอาห้องเนาะ ห้องก็ห้องซะตกก็ตกซั่นตั่วเอาบัดนี้
ยันตะบ่ตกอยู่เนาะ
แม่นเอาขึ้นไปซอยเนาะวัยรุ่นเนาะ
แม่นเอาขึ้นไปซอยเปลี่ยนน้ำไหม
อืม
น้ำแรกสิบ่เอา
อันแรกว่าเอาน้ำไหม
เยื่อ ฮ้อน
ที่ชิ้นบ่แม่นติ ที่ชิ้นใหญ่ๆเอาให้วัยรุ่นหนีบก่อนเด้อ
แม่น
ขึ้นไว้ก่อน
แม่ตู้เริ่มลงมือหั่นแล้วแต่ตอนพอดีคำหน่อยแม่ตู้
<laughs> ตอนตอน
แต่ว่าตอนน้อยหลายมันก็บ่แซ่บเนาะเฮ็ด
ตอนตอนนี้
ตอนที่ใหญ่
ตอนนี้
เฮ็ดแจ่วขมๆขึ้นก็ไคอยู่เดะ บ่ได้ว่าหมู่วัยรุ่นคือสิกินข้าวค่ำแท้กินแล้วทีหนึ่งครับช่วงเที่ยงๆนี่ก็สิเฮ็ดนั่นแหน่เฮ็ดนี่แหน่ ก็ถือว่าเป็นกินแลงกระเทิดล่ะครับ แต่ว่าสิได้กินแลงส่ำใดดอกเดี๋ยวเบิ่งอยู่บรรยากาศ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจักคราวก่อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดอือคือมาแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงฟ้าฮ้องอึดอึดอยู่ทางพุ่น ทางสารคามแล้วครับ คือสิตกเบิ่งส่ง โอ้กันแท้บ่มีพี่น้องเอ้ยเชียงในมันคันมีกันแท้ห่วยว่าสิคักอยู่เด้
ของเขาหน่อยไหม
นี่ก็ถือว่าฮะ
นี่คือแนวโดดเนาะ
เออ นี่ละน้องคันแท้ตัวนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้น
คันแท้ หน้าถ้ำหน้าถ้ำมันคู่บ่ใหญ่เพิ่นว่าแม่น
อ๋อ เนี่ย เอาทางนี้เนาะ
เชียงต้มก็สิส่ำนี้แหละแม่ตู้ถือว่าได้จังซี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้นี่
นี่มันจะเปื่อยเร็วเนาะ
แม่นแม่นส่ำนั้นล่ะเฒ่ามันยังเปื่อยเร็ว โอ้ถือว่าเป็น ยำกรุบๆพอดีแล้วเท่านี้ละ เพราะว่าเฮาสิได้ไปเกี่ยวหญ้าก่อนเด้เฮาค้างหม้อไว้แล้ว
<laughs>
เนาะ เฮาเที่ยฝนตกมาก่อน
ส่วนตัวถ้าฝนตกมาสิบ่ได้ย้ายงัว
อืม
จัง เฮ็ดแนวกินแนวอันนี้มันต้อง
ใช้เวลา
ใช้เวลามันต้องเปื่อยๆแหม
แม่นจังเป็นตากิน
อืม
เอานี่ละดีแล้วมีตู้
<laughs>
อืม โอ้มีตู้หั่นจะข้าวกัน
เดี๋ยวแม่ตู้หั่นก่อนเด้อ
โอ้ทางละเอียดก็มืดคือมาเป็นขวานเป็นขวานอยู่ เดี๋ยวจะข้างหม้อไว้แล้วก็ดิข้างเชียงต้มไว้แล้วก็เทียน ไปตัดหญ้าเนาะมีตู้เพราะว่าไปถ่ายงัวเขาเทียฝนตกมา
แม่น ไปข้างหม้อไปตาข่อยเนี่ย
ข้างไว้แล้ว
เปลี่ยนน้ำ
ไปรุ่นเปลี่ยนน้ำออก พอดีมีตู้หั่นแล้วก็สิน้ำพดลงๆกับเมาลงตัวเขา เอาละมีตู้ บืบเออถาดตรงนี้
ไปใส่ลงหม้อแล้วเขาบัดนี้เฮา
มาเขา โบ้ยถึงว่าพอดีมับเลยแม่ตู้เอ้ยน้ำพดลงๆค่อยๆเด้อเถอะ
กดลวงๆเลย ลงต้ม
อืม
ไปรุ่นเปลี่ยนน้ำเด้อนี่
ใช้น้ำแล้ว
ใส่น้ำเปลี่ยนน้ำ ต้มสองน้ำ
เอาตะไคร้เอาข้าวลงมาลงบัดยุบเจียเอาซอสเจียลงจากสอนไง สอนหนึ่งหรือว่าพอดีฟอร์มงาม
อย่าลงเด้อ เดี๋ยวนั่นเหอะเอาเกียร์ลงขึ้นนัวอยู่ไหม
บุ แมนต้มแบบโบราณเฮามันก็แซ่บอยู่เด้แม่ตู้ ตัดจดบัดนี้ อืม
เอาหอมไปลง
ข่าตะไคร้ ปึ๊บ
ข่าตะไคร้ใบตะไคร้พร้อม
นี่ละมันยังหอมเถาปิดปึ๊บไปโลดเถา ยามนี้ใส่ใบมะกรูด
แม่น ต้มบ่ทันเปื่อยแต่ว่าก็มาตัดหญ้าท่า วัยรุ่นกวดตัดแล้วกวดกองไว้ สิเป็นตาพารถบ่ล่ะพ่อใหญ่รุ่น
พ่ออยู่เสาพ่ออยู่
พออยู่ดอก
เจ้าหอบขึ้นมาเหมือนไปทางล่าง
ข่อยเอาขึ้นมาหมดแล้วเด้ข้างล่าง
พ่ออยู่ดอกในรถอยู่ดอกอยู่
อัน
แต่ว่าข่อยว่า พูดทางสารคามมืดฟ้ามัวดินอยู่ เพราะว่ามันอัน เก็บหญ้าเก็บหยังเรียบร้อยแล้วสิเดี๋ยวผมอยากกินข้าวในบ้านหมดเลยแม่ตู้มันไก่เปื่อยไปบ่
ก็ใกล้แน่แล้วเด้
พูดพูดโคตร ไปหาหนูกินข้าวแล้วพานไปหาหนู
อืม ข้อยเอิ้นอยู่ว่าหั้นเขาบ่กลับคืนมา
เจ้
อืม
กาแฟไปบ่ล่ะ
กาแฟบ่ได้ไป
เจ้ เดี๋ยวก็มาหันสองเบ้าหนึ่ง
เอาฟ้าวกวดเขาเด้อเฒ่าฝนสิมาก่อน คันบ่เป็นตาฝนมาเร็วเราก็พู้นล่ะเข้ากินในบ้านพู้นล่ะเนาะ
งาน
อันต้มบ่ทันเปื่อยก็ต้องมาเฮ็ดเวียกท่า อันคันฝนตกมาแล้วมันตัดแล้วมันเปียกมันซุ่มมันบ่กินเนาะพ่อรุ่น
แม่นมันมันไม่อยากกินเด้อคันมันเปียกฝน
กินบ่ดีงัวมันได้กินสนุกแล้วมันเหี่ย
บ่ งัวนี่บ่คือข้วยข้วยนี่มันกินได้ซุแนว เปียกก็กินได้แห้งก็กินได้
ก็เลยต้องมาตัดหญ้าก่อนได้หญ้าไว้ให้งัวแล้วสบายใจ สิไปไสก็ไปได้ สิไปสิมาไสก็บ่ได้ห่วง หาเฒ่ากวดเด้อคันเจ้า
อืมๆไปบุกหมอต้มเลยเจ้า
ก็สิไปเบิ่งหม้อต้ม นี่ตู้สิเปิดฝาหม้อเบิ่งก่อน โอ้ น้ำเหลือ บ่หลายปานใดก็สิเปื่อยแหน่แล้วล่ะอีกจักหน่อยก่อนเนาะ อีกจักหน่อยก่อน ปิดไว้ก่อน อั่น
ปานนั้นว่าแตะฟ้าวเด้แม่ตัว
อ่ะ เอา บ่กล้าบ่ได้ข่อยมาไว้คืนหนึ่งมาน้ำ
มาหยัง
มาผักที่กิน
โอ้สิปลูกกล้าผักสิกิน
แม่นข่อยมาไว้คืนหนึ่งข่อยมาเอาขึ้นมื้อเช้านี้พอค่ำมา ข่อยก็มากล้านี่ล่ะ
อืม
อันถ้ามาเบิ่งผลงานเด้ออันอันหนึ่งอัน ว่าแม่นหอมเปรย์
อืม
เอาไปปั่นแม่ปางเนาะอันอันยายาไก่อันอยู่เชียงคานเอาให้เนาะ
โอ้
บัดอัน <laughs> กล้าออกมาผลจักมันเป็นต้นหยังบ่ไผนู่นนั่น
เอาบ่ฮู้
อืมไปเบิ่ง
เอาคือวางซั่น
บางซั่นเราเล่าว่าผักผักหอมเปรย์ได้นางอีน้อยว่าซั่น
โอ้
บัดข่อยเอามากล้ามันบ่แม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งยาข้าวกัน
มันแล้ว
โอ้
ว่าผักกาดก็
ผักกาดที่มีตัว
ผักกาดก็บ่แม่น
โอ้ย
นี่
แม่นบ่ผักกาดบ่ เอาขึ้นมาก่อนเบิ่งกันนะ
ผักกาดกับผักกาด
ผักกาดสวยบ่
บ่บ่แม่นดอกวัยรุ่น
นี่ผักกาดอันหมูกันใหญ่ๆนั่นแหมผักกาดผักกาดแม่นี่แหมนี่แหม
ก็เจ้าว่าผักหยังแหล้ว
เอาลองยำมือนะเฒ่า
ห่วยบ่ดอก
แม่นผักกาดห้วยเสียโคโลดเอาเอาเอา
บ่ยำดอก บ่บ่ยำดอกเอาไว้แต่ไปล้างซะก่อนสิมายำเลยจั่งใด <laughs> เฮ้ยบ่บ่
เตี้ยห้วยยำบ่โลดแล้วผักกัน สารเคมีบ่มีพอน้อยแหม
บ่มีเราก็ต้องล้างสะอาดก่อน
ข้อยก็เห็นว่ามันมีตู้ผักกาผักกาดโอ้ยพอดีแต่กินกับป่นกบน้อยเพิ่นนะ
อือ อันบ่แม่น ข่อยว่าผักหอมเปรย์
โอ้ยพันเปอร์เซ็นต์เลยมีตู้เอ้ยนี่มึงมึง
ข่อยก็เลยเอาไปปั่นอันปั่นแม่ปางบัดนี้ของแม่ปางออกมาก็บ่แม่นผักหอมเปรย์
อยู่ไกลโพดพี่น้อง นี่นี่ ที่
<laughs> ดองต้มดอง
แม่งว่าเด้อกว่า
เออดองต้มดอง
โอ้โห แม่ตู่ก็บ่ได้ตัวเด้อว่าเตี้ย
บ่ บ่ได้ตัวดอกก็เข้าใจว่าผักหอมเปรย์อีหลี
เออมันละบ่แม่น
บ่แม่น
มึงบ่คนนั่งหัวอยู่พุ่นกะกะอยู่พุ่นดวงต้มดวงบ่เลย โอ้ยคัก
เปิดเบิ่งกันน่ะเฒ่า
โอ้ โอ้คนดวงดวงเลย
เอาซิมเบิ่งพร้อมบัดนี้
ซิมเนี่ยมันยำง่ายเกินต่อ
ผมก็สิตกว่าผมเด้
เจียงว่ามืดฟ้ามัวดินมาอยู่
ไม่หยังล่ะแนวนำไง
ทั้งสองอย่างน่ะมีตู้
เป่าซะก่อนเด้อ
ดวงตุ่มดวงน่ะมีตัว
<laughs> ก็ว่ามันผักหอมเปรย์เนาะ
เออ
ลองมาเป็นผักหยังบุ
มันบ่แนวฝ่าวเด้แนวมันร้อนๆนั่น
เป่าตอนเป่าเป่าเป่าให้มันเย็นพุ่นล่ะ ลวกปากนี่บ่ได้เด้กินข้าวบ่แซ่บ
อืม นัวแล้ว ใบหูใส่ ได้การเลยแต่ว่าเขาเมียกินในบ้านหมดเด้อพี่น้อง พอบรรยากาศฝนที่ตก ไป
หาเป็นลมเป็น
เดี๋ยวข่อยใบหูใส่เขาเดี๋ยว
ฮะ มาใส่เถาะ โอ้โหใส่ให้มันหอมเต็มไปอีก
หืมไป หาฝามาปิด
ว่าน้ำไหลห้างเวียน เอ้ยเข้าบ้านก็สิบ่ทันเนาะหั่นเลย
น้องไฟมาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
พอดีแล้วกินของแรงน้ำ ลุงรุ่น
ได้หยังกินลุง
ต้มบักละต้มเชียงในนี่อุปกรณ์ที่จะต้มเดี๋ยว นี่ ชูเห็ดเจียว เดี๋ยวผมจะรุ่นเห็ดเจียว ขมๆสู้กินตอนแรก หั่นหอมเยอะหน่อยก่อนเพราะว่าสิเห็ดเจียวเห็ดเจียวขม นี่ละ พอได้ จังหน่อย ผักซีกินหรือว่าผักหอมป้อมหั่น หนึ่งเห็ดเจียวสองก็สิเฮ็ดไอ้ น้ำต้มซุปหอมๆน้ำต้มแก้ว นี่ลงมา ที่เด็ดคือนี่ครับนี่ เพีย เพียของผมแล้วก็พร้อม บีน้องพร หรือว่าแม่พรก็บอกบ่ถือแล้วว่างั้นเดี๋ยวพี่รุ่นฮีดจะออกข้าวกัน เกี่ยวไป เรียบร้อยแล้วนี่ ต้มนี่มันต้องใส่ข้าวคั่ว หอมๆขาดไปเลยคือชูรส เอา
อืม
นี่ ไป เอาแบบ สูตรเดมัดหัวกิน เอาใส่ละทางไหนละไฟ แจ่วขมนี่แหละ เอานี่ขมโพด ต้นหอม ผักชีจีนลงไป หรือหอมป้อม โอ้ยขุนเอเตี้ย ขากปัญญังบัดนี้ เพียที่นี่ที่เหลืออยู่นี่แต่ใส่ต้ม ฮะรายการเราไป
โอ้ ตายวันๆเลยบัดนี้
อืม ขากปัญญัง
<laughs> ต้ม ต้มตั้งว่าสองชั่วโมงพุ่นเด้นี่
ห้ามสามบุรเมตัว
<laughs> ก็สิแม่นอยู่ตัวจะว่าค่ำ
อืม
ฝนก็ไหลฝนก็ตกค่ำ
อืม
น้องไผ่ก็ได้กินแลงนำเลย
ให้มัน ตกมาแห้งๆหลดพ่อเด่นหาแต่กบหน่อยเนี่ย
แห้งอยู่เด้วางค่ำๆก็แห้งคักอยู่ตัว
เดี๋ยวเอาสมุนไพรก่อน
น้ำใส่จักหน่อยสุพอได้
นี่ลองข้อนี่ลองข้อนี่
พอได้สด เอาละติ
ฮะโอเค
เดี๋ยวหมอไป
ของแท้ เดี๋ยวให้มันแสบหอมหินหินตัว ผักชีจีนต้นหอมลงโรยหนาบัดนี้หอมเปรลงจักหน่อย นี่ แล้วกินแรงเฮา คักปานหยังเราลงไฟเอ้ยมื้อนี้ มาบัดนี้ แนวใส่แรงครับพี่น้อง บ่มีตลาบครับต้มแซ่บๆตอนแรงอันนี้ก็แม่น ต้มแห้งครับแจ่วขมๆแจ่วเพียวขมๆทางหนึ่งแม่นผักกับผักแก้ม มาเด้อ เอฟ ซี สุหม่องสุบ่แล้วครับมากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันตอนแรกนี่ครับนี่
เดี๋ยว สิซิมสิซิม
เป็นไปตู้ ซีมติ
<laughs> แม่น
ซีมน้ำมื้อเลยเฒ่าจางเข้มบ่
เดี๋ยวเอาตอนมาจัง
อืมเอาตอนก็ได้
ซิมน้ำก่อน
อืม
อืมแซ่บ
แซ่บติ
มัน
ลาลงมือลูก
เอาเลยน้องไผ่ มาเด้อจ้ะ
มากินของแรงน้ำกันมื้อนี้
ข้าวสวยเป็นข้าวแลง
อืม
ฝนก็ตกห่ำ เข้าบ้านแช่มเลย หมู่พ่อหมู่แม่น้องไอ้หมู่แม่กินข้าวแล้ว
โอ้
เหลือแต่น้องไผ่
รายการ ห่อนที่เรื่องของไฟเลย
ในการบ่
ข้าวอยู่ไม่ถูกเปื่อยพอดีพอดี ยำกรุบกรุบพอดีไป เอา ถั่วดำมาใส่เนี่ย
เรื่องละแม่นุ่งเอาให้
เนี่ย <laughs>
หมดทั่วเขากำเพิ่นเอิ้น
เนี่ย
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่นุ่ง
บ่
แม่นุ่งนะปลูกนั่นปลูกนี่ได้อยู่ได้กิน
อืม
ตอนนี้ไงกันน่ะน้องไผ่
ลุงปลาไปปล่อยลงสาเอาไปใส่กระชังลงสา กลางทง
ปลาหยัง
ปลาดุก
<laughs> ปลาดุก
ปลาดุกอันบีกุยแม่นไผ
อืม
ฝนมันเลยถือเท่าโอ้ยวาน มันก็ตก ตกมาแห้งเด้อฝนเลย
เจียวก็แซ่บ
ขมดีครับ
กินต้มนี่ต้องใช้เวลาคักเนาะจะว่าบ่
นั่น
ว่า ถ้ากินด่วนๆนี่บ่ได้เพราะว่ามันสิบ่เปื่อย
ไม่กินแซ่บต้องใส่เวลาแน่ละ
ต้มแห้งก็แซ่บไปอีกแบบเนาะ
แม่นเด็กจูเจียวขมๆเด้อที่สมองสมบัติแล้วครับกินข้าวแลงน้ำพยรุ่นมื้อนี้ เฮ็ดแบบ <coughs> เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง ก็นำเสนอนั่นแน่นี่แน่พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามขอขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้ง กินข้าวแลงแซ่บๆแรกนี่มื้อนี้พยรุ่นน้องไผ่เมตัวครับ
แม่งแม่งหยังเอาไฟแม่งมาจากไฟ
สวัสดีครับ
จ้า